ผักบุ้งจีนน่ะ เป็นผักที่ปลูกง่าย อายุสั้น 20 วัน 20 กว่าวันจะถอนขายได้แล้ว ผมว่ารายได้ดีนะ ตรงนี้ถ้าสัก 10 วันก่อนเนี่ย 10 วันก่อนนี่ตรงนี้ผักบุ้งจะเต็มเลยนะ เฉพาะข้างล่างมีอยู่ 13 แปลงนี่จากตรงนี้ไป 13 แปลงนี่ ถอนขายวันละแปลงน่ะ วันละแปลงแปลงหนึ่ง ได้ประมาณแปลงละพันเลยนะ แปลงละพันนี่13 แปลงนี่10 วันน่ะหมดแล้ว อันนี้เหลือนิดเดียวเนี่ย เหลืออีกประมาณสัก 300-400 บาท แต่ เราต้องมีตลาดนะปลูกเยอะๆงี้เราต้องมีตลาดรองรับ อันนี้เรามีตลาดเรามี ร้านที่เราจะส่งทุกวันอ่ะ อย่างแปลงนี้เนี่ย20 วันเนี่ย19 วัน 20 วันเนี่ย วันนี้ก็ จะเริ่มเก็บแปลงนี้ด้วยเนี่ย เก็บขายได้แล้ว อย่างแปลงด้านนี้ อันนี้ผักบุ้งอันนี้อายุ8 วันเนี่ย8 วัน 9 วัน ตอนนี้ก็กำลังเร่งปุ๋ยได้แล้ว กำลังขึ้นสวยมากเลย อย่างด้านนี้ปลูกเมื่อวานเนี่ย ตรงนี้ปลูกเมื่อวาน คือมีทุกรุ่น สามารถเก็บขายได้ตลอด